HONOR ต้อนรับปีใหม่เปิดตัวมือถือสุดแกร่ง HONOR X เก้า C ห้า G จัดเต็มคุณภาพภายใต้สโลแกนถึกทนคุ้มที่สุดของความแข็งแกร่ง ชูจุดเด่นด้วยความทนทานเหนือชั้น รองรับการกระแทกรอบด้านถึง สามร้อยหกสิบ องศากันน้ำ มีระบบชาร์จไว หกสิบหก วัตต์ตลอดจนสัมผัสกับประสบการณ์ถ่ายภาพเหนือระดับด้วย เอ ไอ Camera อัจฉริยะงานนี้ได้ ก้อง ห้วยไร่ นั่งแท่นเป็น HONOR's friend คนแรก
จริงๆนะอันนี้อันนี้ไม่ได้โม้เลยนะคือมันความจะเป็นผมอ่ะมันน้อยมากเลยนะคือเรามีศิลปินดาราเยอะแยะมากมายในเมืองไทยที่เป็นเป็นใครก็ได้ที่มีศักยภาพพอที่จะเป็นพรีเซนเตอร์คำว่าพรีเซนเตอร์มันคือมันจะต้องมันจะต้องกว้างหน่อยนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ที่เชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจ ผมว่าเรื่องที่ผม ถูกเลือกเพราะว่าความถึกความทนนี่แหละ <laughs> HONOR เลยเหมือน HONOR เลยครับผมคือที่แรกก็นึกว่าทำเป็นคอนเทนต์ลง ลงโซเชียลเล็กๆน้อยๆแต่พอเริ่มเห็นเขานัดว่ามีถ่ายภาพนิ่งมีถ่ายวิดีโอก็เลย เลยว่า อ๋อแบบนี้ยาว <laughs> ใช่ครับแบบนี้ยาวแล้วก็ วันที่ไปถ่ายวิดีโอคือด้วยความที่เราเป็นคนอีสาน คนใช้แรงงานเราหวงของ คือเราถ่ายเนี่ยเราพยายามแบบว่าเขาบอกว่าจะมีฉากต้องหลุดมือต้องตกต้องโน่นนี่นั่นใช่ไหมครับผมก็ไม่กล้าทำ ผมก็ทำหล่นอย่างเงี้ยทำหล่นอย่างเงี้ยคือถึกทนจนแบบทนจนแบบว่าผมเราบอกผมถึงคิดว่าเฮ้ย
อ๋อเปิดได
เปิด้ได้ปกติเลยครับคือ ทนจนเขินอะ ทำหลุดมือในในในรถ เราก็ว่าเออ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 ถ้างั้นก็งั้นก็ไปกันยาวๆเลยครับประมาณนั้นครับเบิ้งกล้องสี่อัน ผมบอกเลยว่า เอาเป็นว่าที่เขาเลือกเราอ่ะเพราะเราถึกทนแค่นั้นแหละเป็นเกียรติเป็นเกียรติมากครับเป็นเกียรติมากขอบคุณจริงๆที่ที่เลือกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเรามีราคาที่คนใช้แรงงานอย่างอย่างเป็นแฟนคลับเราอะครับที่สามารถจับต้องได้ใช้ได้ มันทน เราไม่ได้มีรายได้เยอะอยู่แล้วเราซื้อในราคาที่เราจับต้องได้แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างทนหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบครับแต่ว่ามีราคาที่ลดหลั่นลงไปตามสเปคต่างๆพี่น้องสามารถเลือกได้เลยแต่ว่า ถ้าเอาตัวเดียวคุ้มทั้งโซเชียลทั้งอะไรผมแนะนำตัวนี้เลยครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้คือตอบโจทย์ทุกอย่างครับข้อดีของเขาคือเวลาโดนแสงไฟแสงแดดแยงเนี่ยหน้าจอ มันสีบมืด
อ๋อชาร์จ
มันจะชัดเลยใช่มันจะชัดคือใช้ได้ใช้ได้ปกติใช้ได้แบบชัดเลยครับปกติเราต้องไปโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเพื่อที่จะแบบว่าให้ให้ภาพของเราอะดูดีแต่ว่าอันนี้คือ ทำไปแล้วเซตไปแล้วเอิ้นว่า auto auto เลย automatic ครับทั้งหมดเลยครับเนียนกริบมากนะผมว่าการติดต่อสื่อสาร กับ คนรอบตัว ยังน้อยแต่มากจริงๆคือการใช้สื่อโซเชียลในการหารายได้ เพราะทุกวันนี้คือการไลฟ์สดการ stream live หรือว่าการขายของผมว่าทุกอาชีพอะ
ทำคอนเทนต์
ต้องทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นอาชีพค้าขายแม้แต่พยาบาลหมอคลินิกก็ยังต้องก็ต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะให้รู้ว่าตรงนี้สถานที่นี้มีอยู่ในอ่าอยู่ในที่ของเราประมาณนี้ครับกล้อง HONOR ครับผมว่าเป็นก้องห้วยไร่หรือกล้องปทุมราชเพราะว่าปีที่แล้วถูกเรียกกล้องปทุมราชประมาณ สี่แสน ครั้งเป็นกล้อง HONOR นะครับหลังจากนี้เรียกกล้อง HONOR ก็ได้ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านนะฮะจริงๆคือโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนใช้แรงงานคนที่มีรายได้น้อยแต่ต้องการของที่มีคุณค่ามีคุณภาพนะครับ HONOR ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งถึกทั้งทนทั้งคุ้มคุ้มค่าซื้อเครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่างนะครับคือก็คือในเรื่องของการตกยังไงก็ไม่แตกตกลงไปทุ่มลงไปนะครับทนมีแบตกว่า หกพันหกร้อย เออแล้วก็มีรุ่นแบบว่าชาร์จเร็วด้วยคือเสียบแป๊บเดียวเวลาเราน้อยอย่างเงี้ยเราต้องไปทำงานต่อเสียบแป๊บเดียวก็สามารถเกือบเต็มได้เลยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ HONOR X เก้า C ห้า G ครับ